ละครสั้นเรื่องเมื่อแม่แต่งตัวแปลกๆไปรับฉันที่โรงเรียน จะเป็นอย่างไรแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย คาเฟ่ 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 เช้าแล้วหรอเนี่ย เช้าวันจันทร์ที่แสนอันสดใส เดี๋ยวรีบไปอาบน้ำแต่งตัวก่อนดีกว่า ไม่งั้นฉันไปโรงเรียนสายแน่นอนเลยอะ อาบน้ำเสร็จแล้ว ไหนนะชุดนักเรียน เอ๊ะ อยู่ตรงนี้ไง สวย โอ้โห ชุดนักเรียนโคตรเรียบเลยอะคุณแม่คะ มาแล้วค่ะ อาจ้อย ไรล่ะเนี่ย คุณแม่แต่งตัวเป็นไรหรอคะเนี่ย นี่ลูก อย่ามาว่าแม่แบบนี้นะ แม่แต่งตัวเป็นกวางเรนเดียร์จ้ะลูก โอ้โห คุณแม่ กวางเรนเดียร์มีหนวดด้วยเหรอ ไม่ใช่สิ เขาเรียกว่าเขาหรืออะไรนั่นแหละ นี่ลูก แม่แต่งตัวสวยจะตาย เนี่ยเห็นไหม แม่มีเขาด้วย โอ้โห แม่ แม่แต่งตัวอะไรของแม่เนี่ย แม่รีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยนะ แม่ต้องไปส่งหนูที่โรงเรียน ไม่เป็นไรจ้ะลูก เดี๋ยวแม่ไปในชุดแบบนี้แหละจ้ะ แม่ไม่เอา เดี๋ยวคนอื่นมองกันหมด นี่ลูกไม่เป็นไรหรอก วันนี้เดี๋ยวแม่จะพาไปนั่งกินที่ร้านคาเฟ่เพราะว่าแม่เห็นว่ามันยังมีเวลาอีกเยอะเลย แม่ไม่เอา นี่ลูกไปไหนนะ หนูไปเอากระเป๋าค่ะ หนูลืมเอากระเป๋านักเรียน โอเคจ้ะลูกเร็วๆด้วยล่ะ ค่ะ โอ้ยจะบ้าตาย แม่ฉันแต่งตัวอะไรของแม่ฉันล่ะเนี่ย รีบเอากระเป๋าก่อนดีกว่า ฉันหวังว่าจะไม่มีใครเห็นนะ ไม่งั้นฉันคงโดนเพื่อนล้อแน่นอนเลยอะ แม่คะ มาแล้วค่ะจ้ะลูกโอเคจ้ะ มา เดี๋ยวแม่ก็จะพาไปที่ร้านคาเฟ่เลยนะจ๊ะลูก ค่ะคุณแม่ เอ๊ะแต่ว่ามีใครอยู่ที่ร้านคาเฟ่ไหมล่ะเนี่ย ไม่มีคนในโรงเรียนแล้วแฮะ เฮ้ย ค่อยยังชั่ว ถึงแล้วจ้ะลูกลงมาเลยจ้าข่าวคุณแม่ เอ๊ะไม่มีใครเห็นใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยค่อยยังชั่วไม่มีใครเห็น มาจ้ะลูก สั่งอะไรก็เอาลูกมันไม่ใช่ข้าวนี่ ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่พอดีวันนี้หนูไม่ค่อยหิวค่ะโอเคจ้ะลูก กลับบ้านมาอย่าบ่นก็แล้วกันว่าปวดท้องน่ะเจ็บท้องค่ะ เอ๊ะคุณแม่ นี่คุณแม่ไม่ได้ไปส่งหนูเลยหรอคะไม่จ้ะลูกพอดีแม่ก็จะมาซื้อของด้วยจ้ะ ไม่มีใครอยู่ในร้านนี้ใช่ไหมโอเคไม่มี คิดตังค่าได้เลยจ้า นี่จ้าตังทอน จ้า ลูกจ้าเร็วๆจ้าค่ะคุณแม่เฮ้ย เกือบไปแล้วไง ดีนะไม่มีคนในโรงเรียนเรานะ่ะอยู่ในร้านมินิมาร์ท แม่คะจอดตรงนี้ค่ะเดี๋ยวหนูจะลงไปเองแม่ ไม่เป็นไรจ้ะลูกหรือลูกจะให้แม่ไปส่งอยู่ที่หน้าชั้นเรียนเลยไหมจ๊ะลูก ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่จอดอยู่ตรงนี้แหละค่ะ หนูไปก่อนนะคะคุณแม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ะลูก ค่ะหนูเข้าเรียนก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะคุณแม่จ้า เฮ้ยยังโชคดีที่ไม่มีใครอยู่แถวนี้ เย่เย่เลิกเรียนแล้วหวังว่าเอ๊ะ อะไรเลยเนี่ย รถสีชมพูฉันรู้สึกว่าเหมือนมันเป็นชุดเดิมนะคุณแม่ไม่ได้เปลี่ยนชุดเหรอเนี่ยเฮ้ยอย่าบอกนะว่าตรงที่ คนในโรงเรียนเราอยู่ตรงนั้นน่ะว้ายตายแล้วค่ะเฮ้ยขอถ่ายรูปหน่อยครับคุณพี่แต่งตัวได้สวยมากเลย โอ้โหดูสิกวางเรนเดียร์ เอายังไงดีล่ะเนี่ย อ่ะลูกจ๊ะมาแล้วเหรอจ๊ะเอ๊ะนี่มันแม่ ของคนนี้นี่ ฉันก็คิดว่าแบบนั้นแหละลูกจ๊ะ มาแล้วเหรอโอเคจ้ะลูกเดี๋ยวรีบกลับบ้านกันดีกว่าจ้ะ แม่ แม่ทำไมไม่เปลี่ยนชุดน่ะเสร็จแล้วแม่ก็ใส่ชุดนี้ตั้งแต่เช้าจนมาถึงตอนเย็นเลยนะ พอดีแม่ก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่จ้ะลูก เอ้ย แม่เกือบลืมไปเลย ลูกจะไปตลาดกับแม่ไหมล่ะจ๊ะ ไม่ไปค่ะ ทำไมถึงไม่ไปล่ะจ๊ะ หนูค่อยฝากแม่ไปซื้อของก็ได้ค่ะ ไม่ได้จ้ะลูก ถ้าอยากกินอะไร ลูกก็ไปกับแม่ ไม่เป็นไรค่ะ พอดีหนูไดเอทค่ะคุณแม่ หนูไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ เพราะว่ากินข้าวมาจากที่โรงเรียนแล้วค่ะ โอเคจ้ะลูกตามนั้นแหละจ้ะ โอเคจ้ะ ไม่กินอะไรใช่ไหมจ๊ะ ไม่ค่ะคุณแม่ เดี๋ยวหนูอยู่เฝ้าบ้านให้ค่ะ โอเคจ้ะลูก ก็ขอจบกันไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้เราด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ไปก่อนค่ะเพื่อนๆ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย